มาเปลี่ยนจากนักวาดสู่การเป็นแอนิเมเตอร์กันดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแอนิเมชันแบบ frame by frame เล่นกัน ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนว่าภาพเคลื่อนไหวเกิดจากภาพนิ่งหลายๆภาพมาแสดงติดต่อกัน เทคนิคแอนิเมชันแบบ frame by frame ก็ใช้เทคนิคเหมือนกัน คือเราจะใช้ภาพนิ่งทีละภาพ ขยับทีละนิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เทคนิคการทำของผมก็จะแบ่งออกมาเป็นสองแบบคร่าวๆนะครับ คือแบบวาดตั้งแต่ภาพแรกไล่ไปจนถึงภาพสุดท้าย กับแบบวาดภาพแรก วาดภาพสุดท้าย แล้วค่อยมาวาดภาพตรงกลาง แล้วก็วาดภาพตรงกลางแบบนี้ไปจนครบ แต่ในคลิปนี้ขอเป็นแบบคลาสสิกก่อนละกัน ก็คือจะเริ่มจากภาพแรกไล่ไปถึงภาพสุดท้าย เริ่มต้นเลยผมเลือกใช้ frame rate ของงานอยู่ที่ สามสิบ ก็คือในหนึ่งวินาทีจะมีช่องใส่ภาพแบบนี้อยู่ที่ สามสิบ ช่อง ช่องพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเฟรมนะครับ โดยผมวางแผนไว้ว่าจะวาดภาพไฟ โดยไฟของผมเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สี และผมจะวาด layer ละหนึ่งสี เพื่อให้มันง่ายต่อการแก้ไข การวาด layer แรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันยากที่สุดเลย เพราะมันจะเป็นโครงสร้างโดยรวมของงานเลยนะครับ พอผมวาดเฟรมแรกเสร็จปุ๊บ ผมจะใช้วิธีการวาดแบบเฟรมเว้นเฟรม คือวาดเฟรมที่หนึ่งเว้นเฟรมที่สอง แล้ววาดเฟรมที่สาม แบบนี้ก็จะช่วยทำให้แอนิเมชันของเราเนี่ยจากที่ต้องวาด สามสิบ รูปต่อหนึ่งวิ ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบห้า รูปต่อหนึ่งวินาที ตอนผมทำแอนิเมชันผมจะมีการกดปุ่มนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้สามารถมองเห็นภาพของเฟรมก่อนหน้าได้ แล้วก็เห็นภาพของเฟรมถัดไปได้ ก็จะช่วยทำให้การวาดภาพในเฟรมนั้นๆของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น วาดแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยภาพนี้เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สิบแปด ภาพ ก็จะได้โครงสร้างของสีแรกและที่เหลือก็ขึ้น layer ใหม่ วาดสีต่อไปได้เลย ทำเหมือนกับตอนที่เราวาดใน layer แรกนั่นแหละครับ คือวาดไปจนครบอีก สิบแปด ภาพ ก็จะขึ้น layer ใหม่ แล้วก็ลงสีใหม่ ลงไปแบบนี้ วนไปจนมันครบทั้งภาพนะครับ หากนับหนึ่งสีใช้ สิบแปด ภาพ ภาพนี้ใช้ สี่ สีก็เท่ากับประมาณ เจ็ดสิบสอง ภาพ อ้ออย่าลืมสำหรับแอนิเมชันที่ต้องการภาพแบบเล่นวนได้ เวลาวาดเนี่ยให้คำนึงว่าภาพสุดท้ายมันต้องเชื่อมต่อกับภาพแรกด้วยนะครับ พอเก็บรายละเอียดที่เหลือแล้วเนี่ยก็มาใส่เอฟเฟกต์ตกแต่งอีกครั้งก็เสร็จแล้วครับ ภาพพวกนี้เนี่ยหากทำชำนาญก็จะสามารถคำนวณลดเฟรม เอาไปทำ sprite sheet หรือเอาไปทำเป็นเกม ทำเป็นการ์ตูน ทำภาพเคลื่อนไหวบนเว็บไซต์ แต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนอะ ยังไงก็ฝากไลค์แล้วก็ฝากช่องทางติดตามพี่ด้วย ใน Facebook เนี่ยพี่อัปเดตถี่ที่สุดแล้วล่ะ สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ตลอดนะครับ ในคลิปนี้ไปแล้ว บาย